ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
ท่านทั้งหลายผู้ซึ่งเป็นกำลังของประเทศชาติมั่นคงและอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรหลายอย่างสมควรแล้วที่ท่านทั้งหลายจะปกป้องรักษาผืนแผ่นดินนี้ด้วยชีวิต
บ้านดีต้องมีรั้วป้องกันตัวจากโจรภัย รั้วเรามีแรงใจประมุขบ้านท่านดูแล คือถ้อยคำที่สะท้อนหัวใจของชาติภายใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นทั้งขวัญและกำลังใจแก่ทหารกล้าแนวหน้าผู้ยืนหยัดพิทักษ์แผ่นดินไทยมาโดยตลอด และยามใดที่มีข่าวสูญเสียพระราชฤทัยแม่ของแผ่นดินก็ทรงเจ็บปวดไปด้วย และพระเมตตาก็จะหลั่งไหลทันทีสู่ครอบครัวของผู้สูญเสียเพื่อไม่ให้เขาต้องต่อสู้กับชะตากรรมอย่างเดียวดาย ทรงห่วงใยในปัญหาความมั่นคงของชาติและเจ้าหน้าที่ผู้เสียสละ พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งคนไทยแม้แต่น้อยเสด็จพระราชดำเนินไปยังฐานปฏิบัติการกลางป่าเขาอันไกลโพ้น ทรงนำเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานด้วยพระหัตถ์ แม้แต่พระเครื่องพร้อมสร้อยคล้องคอก็ส่งมอบเพื่อเป็นพลังใจแก่เหล่าทหารกล้าที่พร้อมพลีชีพเพื่อชาติไทย ฉันตัดสินใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เหล่านี้เท่าที่กำลังความสามารถของฉันจะมี พระราชดำรัสที่สะท้อนถึงนามพระราชฤทัยพระราชจริยวัตรอันประเสริฐว่า ไม่เคยเลือกที่รักมักที่ชัง ดังในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ระทมจากภัยสงครามสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปรากฏพระองค์และมีพระราชดำริอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาทรงตั้งศูนย์สภากาชาดไทยให้ผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยณบ้านเขาล้านจังหวัดตราดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อรองรับผู้ลี้ภัยที่ไร้บ้านไร้ที่พึ่งพิงให้ได้พำนักอย่างปลอดภัยภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทย พระราชกรณียกิจของพระองค์ได้กลายเป็นบทเรียนแห่งมนุษยธรรมที่โลกไม่อาจจะละสายตาทรงเชื่อมั่นว่าแนวหลังก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าแนวหน้าจึงทรงส่งเสริมการสร้างวินัยความรักชาติและความสามัคคีผ่านกิจกรรมลูกเสือแห่งชาติและลูกเสือชาวบ้านเพื่อรวมพลังแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียว ทรงเป็นขวัญและกำลังใจ มิใช่เพียงคำกล่าวเชิดชูหากแต่เป็นความจริงที่ปรากฏในหัวใจปวงชนชาวไทยทั้งแผ่นดิน แม่ของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาพระองค์นี้ ยังทรงจัดเตรียมความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินในระยะยาวด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายอันมีเป้าหมายหลักเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต การศึกษาการพัฒนาอาชีพจนถึงการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทรงฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าเพื่อรักษาต้นน้ำลำธารและแหล่งกำเนิดวัฏจักรชีวิตป่าชายเลนเพื่อรักษาแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำต่างๆทรงส่งเสริมให้เกิดความเพิ่มพูนของทรัพยากรอาหารในแม่น้ำและท้องทะเล ด้านการพัฒนาอาชีพทรงมุ่งเน้นการสร้างแหล่งอาหารปลอดสารพิษพร้อมไปกับการสร้างอาชีพด้วยโครงการพัฒนาการเกษตรที่สูงและโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ทรงสร้างอาชีพเสริมรายได้ด้วยการส่งเสริมงานหัตถศิลป์ตามภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ ผลงานช่างฝีมือศิลปาชีพที่ทรงสร้างขึ้นนั้น กระตุ้นเตือนให้คนเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นชาติและความเป็นคนไทย นานาชาติได้ร่วมสดุดีและยกย่องแม่ของแผ่นดินไทย พระเมตตาดุจดังแสงแห่งพระบารมีจุดประกายความหวังในยามโลกมืดมน พระองค์ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญเซเรสคำจารึกด้านหลังของเหรียญว่า ให้โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังและรางวัลเกียรติยศระดับนานาชาติมากมาย เพื่อร่วมสดุดีพระเกียรติคุณในฐานะผู้นำสตรีที่เปี่ยมด้วยมนุษยธรรมแห่งศตวรรษแม่ของแผ่นดินแห่งราชอาณาจักรไทย
โลกมนุษย์ย่อม จะดี
เหนือสิ่งอื่นใด ทรงรักคนไทยและแผ่นดินไทย ทรงมุ่งหวังให้ชาวไทยทุกคนได้ร่วมใจกันทำรงรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานของเรา ตราบนานเท่านาน
สู้ไป ไฟประจัน โยมาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย